สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแกะกล่องนะครับ กันอีกหนึ่งกระบอก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นอะไร กระบอกยาวๆครับ รูปทรงแบบนี้ก็แกะเลยนะครับ รับมาวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่นะครับ เพิ่งรับมาเมื่อตอนตอนบ่ายนะครับ เรามาดูแกะกล่องครับ Ruger สิบทับยี่สิบสองนะครับ เรามาดูกันว่าร้านค้าเขาจะแถมอะไรมาให้นะครับ ตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่าของขาดตลาดนะครับ ราคาประชาชน ราคาค่อนข้าง ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ เทียบจากช่วง ช่วงต้นปี หรือประมาณเมื่อ เมื่อปีที่แล้ว ช่วงต้นปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ ราคาต่างกันมากเลยนะครับ กล่องก็จะมาประมาณนี้นะครับ ครับ คุ้นเคยก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ กล่องกระดาษลัง ตัวนี้จะเป็น สิบทับยี่สิบสองนะครับ Ruger ตัว ตัวธรรมดานะครับ ตัว carbine ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาไปไกลแล้วนะครับ มาแกะกล่องว่าร้านจะแถมอะไรมาให้นะครับ ร้านที่ผมซื้อเขาจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ แม็ก เป็นแม็ก ยี่สิบห้า นัดนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ในกล่อง ก็จะมีอะไรมามั่งนะครับ มีน้ำยาล้างลำกล้องนะครับ มาให้ นี่ครับ หนึ่งขวด กล่องมีอะไรบ้างครับ ก็มีกุญแจล็อกนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวรุ่นใหม่ๆจะเป็นกุญแจนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นเหมือนเหล็ก ตัวล็อกกับชุดลั่นไกนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเหมือนเป็นกุญแจแล้วครับ ก็ ก็มีตัว อ่า ตัว safety นะครับ ใส่ในรังเพลิงนะครับ มีแส้นะครับ ตัวแส้มาให้ นี่ แส้ แล้วก็ แถมลูกกระสุนมาให้หนึ่งร้อยนัดนะครับ ก็ให้เลือกได้นะครับ ยี่ห้ออะไรผมก็ลองเลือกของ อีเล่นะครับ เป็นอีเล่เขียวมาหนึ่งกล่อง แล้วก็ อ่า ซี ซี ไอ มาหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลอง เทสทดสอบนะครับ ว่ากลุ่มพวกแต่ละยี่ห้อจะเป็นยังไงนะครับ แถมลูกหนึ่งร้อยนัดนะครับ อ่า แล้วก็มี มีคู่มือ นี่ครับ carbine ก็จะมีสติกเกอร์ มีคู่มือ มีแผ่นโบชัวร์ต่างๆนะครับ คู่มือก็จะบอก รายละเอียดต่างๆของปืนนะครับ สติกเกอร์ก็สวยนะครับ Ruger ก็ ตัวคู่มือก็จะมีรุ่นต่างๆนะครับ บอกมาก็จะมี Takedown มี carbine นะครับ มีรุ่นอะไรต่างๆพันท้าย ก็แล้วก็จะมี ตัว นี่ครับติดลำกล้องมาให้ อ่าก็เปลี่ยนถอดน็อตใส่ ใส่ได้นะครับ ก็ ก็มีแค่นี้นะครับ กล่อง กล่องเป็นกล่องกระดาษ ก็ ส่วนตัวปืนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็น ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว เรียกประมาณไหนอะ ก็คือตัวถูกสุด ของ สิบทับยี่สิบสอง นะครับ แต่ราคามันเริ่มจะไม่ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็แถมมา ติดปืนมาก็จะมีแม็ก นี่ครับ เป็นแม็ก โรตารี่ บรรจุได้สิบนัดนะครับ ติดตัวปืนแถมมาหนึ่งตัว ก็ดูตัวปืนกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ สิบทับยี่สิบสอง ขายดีอยู่แล้วนะครับ หรืออีกรุ่นหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือ สิบทับแสนนะครับ ในบ้านเราก็ ส่วนใหญ่จะซื้อมาก็ ต้องแต่งกันนะครับ เปลี่ยนรูปทรง ความหลากหลายของมันก็คือ แต่งได้หลายแบบนะครับ ต่างๆนานาพันท้าย มีให้เลือกเยอะนะครับ ของแต่งในบ้านเรา ส่วนตัวปืนตัวนี้ก็พันท้ายก็จะเป็น ซินเทติกนะครับ ก็ ลำกล้อง เป็นสแตนเลสนะครับ กะโหลก กะโหลกก็จะเป็นอลูนะครับ อลูขัดมาสีด้านๆนะครับ ก็ ปืนปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นระบบ semi-auto นะครับ คือ ขึ้นลำหนึ่งที แล้วปืนก็จะทำงาน ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งก็จะออกหนึ่งนัด โดยไม่ต้องขึ้นลำ ก็จนกว่าลูกจะหมดนะครับ ตัวนี้โบทมันจะไม่ค้างนะครับ เราต้องกดให้มันค้างเอง ยิงลูกหมดก็ไม่ค้างนะครับ และดันกลับก็ไม่ดีดกลับเองนะครับ ต้องกด นะครับ มันถึงจะนะครับ ไปหลังหน่อย มือใหม่กันนะครับ ยังไม่ชิน นี่ครับ ต้องยกขึ้นตรงนี้ ก็ ศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์หลังก็จะเป็นแบบพับได้นะครับ ได้ ก็ ศูนย์หน้าก็จะเป็นหมุดจุดทองนะครับ ตัวนี้ ลำกล้องก็จะเป็นตัว สิบสอง เกลียวนะครับ ตัวนี้ นะครับ โมเดลของมัน จะมีโมเดลบอก สิบทับยี่สิบสอง นี่ครับ ปั๊มมา แอล อาร์ นะครับ ใช้กับลูก แอล อาร์ จุดสองสอง แอล อาร์ เอ ก็เป็นปืนที่ ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ของบ้านเรา ก็สาย ปั้น X สายล่า สายอะไรต่างๆ ก็เอาไปดัดแปลง เอาไปแต่งเติมตามการใช้งานนะครับ ก็ ราคาวันนี้นะครับ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รับมาที่ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาค่อนข้างแรงนะครับช่วงนี้ แต่ด้วยความ ก็ถ้ารอหน่อยก็อาจจะได้ได้ถูกลงมานะครับ แต่ว่าของมันขาดตลาดนะครับ สามหมื่นห้าพัน นี่คือเขาจะแถม ตัวแม็ก ยี่สิบห้า นัด มาให้หนึ่งตัวนะครับ กระสุนหนึ่งร้อยนัด ก็ลองสอบถามดูนะครับ เดินร้านหลังวังบูรพานะครับ ก็ตอนนี้ยังมีเหลือของเหลืออยู่ประมาณไม่กี่ร้านนะครับ ที่มี บางร้านก็ราคาก็จะโดดไปเลย ไม่มีของแถมอะไรเลยนะครับ ที่เดินสอบถามมา ร้านที่มีนะครับ ความคุ้มค่าก็ร้านนี้จะเป็น ร้านที่ อ่าค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ้าเรา อยากได้ของเลย ถ้ารอหน่อยประมาณปีหน้าต้นต้นปีหน้า ของเข้ามาเยอะๆก็น่าจะเหลือประมาณสักสามหมื่น สองหมื่นแปดถึงสามหมื่นบาทนะครับ ประมาณนี้ ก็ สำหรับ ท่านใดที่รอได้ก็รอสำหรับแต่ผม ได้ใบมาแล้วก็ได้ใบมาก็ไปซื้อเลยนะครับ ก็ไม่รอก็จะได้ราคาประมาณนี้หน่อยค่อนข้างจะ แรงแต่ราคาน่าจะไม่มีลงนะครับ น่าจะขึ้นแล้วตอนนี้เพราะว่าบางร้านสั่งเป็นปียังไม่มีของเลยนะครับ ยังไม่มีของเข้า ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวแกะกล่องเผื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ Ruger สิบทับยี่สิบสอง นะครับ จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ตัว carbine ตัวเริ่มต้นนะครับ สำหรับ ไว้ยิงเล่นสันทนาการนะครับ ปั้น X หรือ อ่าไว้ยิง มันก็จะเป็น semi-auto นะครับ ก็จะยิงมันหน่อย ครับ ก็ฝากไว้นะครับ เผื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณครับ